สวัสดีค่ะ พบกับ SONYA VARIETY ค่ะ ก็เป็นข่าวดีอีกครั้งนะคะสำหรับโครงการเราชนะนะคะ เราชนะขยายเวลาลงทะเบียน กลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง จากเดิมสิ้นสุดในวันที่ 26 มีนาคม 2564 นะคะ เป็นสิ้นสุดวันที่ 9 เมษายน 2564 นี้นะคะ นางสาวกุลยา ตันติเตมิตร ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่านายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้มีนโยบายให้ขยายระยะเวลาการเปิดรับลงทะเบียนออกไปเป็นครั้งที่ 3 เฉพาะสำหรับกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ทุพพลภาพ ผู้ป่วยติดเตียง ที่ไม่สามารถเดินทางออกจากที่พักได้นะคะ และก็จำเป็นที่จะต้องได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยรับลงทะเบียนเคลื่อนที่จากเดิมที่จะสิ้นสุดในวันที่ 26 มีนาคม 2564 นะคะ ก็ไปสิ้นสุดวันที่ 9 เมษายน 2564 นี้นะคะ หน่วยงานที่จะไปลงทะเบียนเคลื่อนที่ให้นะคะในวันที่เท่าไหร่เมื่อไหร่นั้นนะคะ ต้องรอประกาศจากธนาคารกรุงไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือให้ทราบเป็นข่าวดีไว้เลยว่ากลุ่มพิเศษนะคะที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษจริงๆเนี่ยที่ไม่สามารถเดินทางออกไปจากที่พักได้เนี่ยนะคะเขาก็จะจัดหน่วยงานไปรับลงทะเบียนให้ท่านถึงที่เลย เป็นวันไหนนั้นก็ต้องรอคอยรับฟังข่าวอีกทีค่ะ อย่างไรก็ตามแต่นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะที่ให้โอกาสแล้วก็ขยายเวลาให้สำหรับประชาชนที่ ยังขาดโอกาสอยู่นะคะ ก็จะได้มีโอกาสได้รับสิทธิ์เราชนะในครั้งนี้ด้วยทั่วหน้ากันนะคะ SonyaVariety ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ SonyaVariety แล้วก็จะได้รับฟังข่าวสารในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ